โรคไบโพล่าเป็นโรคที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ผิดปกติในลักษณะที่เป็นสองขั้ว ช่วงที่เป็นขั้วบวกก็จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอารมณ์ที่ดีและมีพฤติกรรมที่ขาดความยับยั้งชั่งใจในหลายเรื่อง ส่วนในช่วงที่มีอารมณ์ขั้วลบเป็นอารมณ์เศร้า ผู้ป่วยก็จะมีอารมณ์ที่เศร้าโศกเสียใจ จนอาจจะเกิดพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายได้ ในช่วงที่มีอารมณ์ดีในระยะของไบโพล่านั้นอาจจะจัดได้เป็น2แบบ คือแบบที่เป็นแมเนียกับแบบที่เป็นไฮโปแมเนียต่างกันแค่เพียงเรื่องของความรุนแรงของอาการ ในช่วงที่เป็นแมเนียนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผู้ป่วยจะมีอาการของอารมณ์ที่ผิดปกติอย่างรุนแรง มีอารมณ์ที่ดีเกินไปครับร่าเริงอยู่ได้ตลอดทั้งวันโดยไม่มีสาเหตุ หรือบางครั้งอาจจะเป็นอารมณ์ที่หงุดหงิดเกินไป จนเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาใส่ใจและทำให้ระเบิดอารมณ์ออกมาได้โดยง่าย อาการต่างๆเหล่านี้จะต้องเป็นติดต่อกันอย่างน้อยเป็นสัปดาห์ขึ้นไปและมีอาการร่วมอื่นๆ เช่น รู้สึกว่ามีพลังงานเยอะ คนไข้กลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ เป็นลักษณะที่ว่าเขารู้สึกว่าเขานอนเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงก็อิ่มเพียงพอแล้วที่จะทำกิจวัตรประจำวันต่อไป เหมือนกับมีพลังงานในร่างกายสูงกว่าคนอื่นๆ และหลายๆครั้งเวลาทำสิ่งต่างๆ นั้นก็จะวอกแวกทำโน่นไม่เสร็จทำนี่ไม่เสร็จเหมือนคนไม่มีสมาธิส่วนในระยะของไฮโปแมเนียนั้นจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับแมเนีย แต่ว่าอาการของผู้ป่วยนั้นจะรุนแรงน้อยกว่าในผู้ป่วยที่เป็นแมเนียครับและระยะเวลาอ่อนๆเพียงแค่ประมาณสัก 4-5 วันก็ถือว่าป่วยเป็นไฮโปแมเนียได้แล้วงั้นข้อจำกัดที่แตกต่างกันคืออาการนั้นรุนแรงน้อยกว่าและยังไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันมากจนเกินไป ส่วนอีกระยะหนึ่งเป็นระยะของซึมเศร้า ระยะซึมเศร้าในไบโพล่านั้นอาการแสดงต่างๆนั้นก็จะเหมือนกับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้า ความรุนแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ หมดความสนใจในสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันมีปัญหาเรื่องการกินการนอนไม่มีสมาธิ รู้สึกไม่มีค่าไม่อยากมีชีวิตอยู่อยากฆ่าตัวตายอย่างนั้นเป็นต้น
อาการเริ่มแรกก็คือจะมีเป็นอาการเหม่อเราเครียดเรื่องงานด้วยก็คือมีปัญหาต่างๆนานาเข้ามาก็เคย คิดฆ่าตัวตายครั้งหนึ่งด้วยการกินยาพาราครับแล้วก็หลับไปอยู่ประมาณ2วันตอนช่วงนั้นพอเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้ตัวหรอกว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมรับงานอยู่2อย่างอย่างแรกก็จะเป็นงานเอ็กต้าก็จะเป็นงานที่ผมรู้สึกว่าออกไปแล้วมันได้คลายเครียดกับอีกอย่างหนึ่งที่ว่าผมต้องมาเป็นเฮดเองพอเวลาเราทำงานเหมือนเราเป็นคน2คนนะพี่อย่างตอนนี้ผมร่าเริงสนุกสนานเฮฮาแต่พอไปถึงงาน staff อย่างเงี้ยพอมันมีเรื่องเครียดหรือว่าอะไรเงี้ยเหมือนมันปี๊ดก็คือปี๊ดขึ้นไปเลยอ่ะแล้วก็ด้วยเรื่องอารมณ์ของเราด้วยมันก็ต่างกันสุดขั้วเลยอะครับที่บ้านก็เลยเอาเข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ในด้านการวินิจฉัยโรคไบโพล่าในทางการแพทย์นั้น อาศัยกระบวนการการสัมภาษณ์ประวัติ แล้วก็ตรวจสภาพจิตผู้ป่วย ร่วมกับข้อมูลที่ได้จากคนรอบข้าง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่นั้นจะมองว่ามันไม่เป็นปัญหา ข้อมูลที่เรามักจะได้จากข้อมูลจากคนรอบข้างเป็นส่วนใหญ่ที่จะบอกว่าตอนนี้การตัดสินใจของคนไข้นั้นแปลกไปจากปกติ ตัวไบโพล่านั้นมีช่วงเวลาที่มีอาการขึ้นมาแล้วก็จะมีช่วงเวลาที่อาการสงบดีแล้วก็มีโอกาสกลับเป็นซ้ำได้งั้นในด้านการรักษานั้นเราจึงมักจะแนะนำให้ผู้ป่วยที่มีอาการเพียงครั้งเดียวรับประทานยาต่อเนื่องสม่ำเสมออย่างน้อยที่สุด 1-3 ปีเพื่อที่จะคุมอาการไว้ไม่ให้กำเริบถ้าคนไข้นั้นเป็นมากกว่า 3 ครั้งขึ้นไปหรือแต่ละครั้งที่เป็นนั้นเป็นรุนแรงเรามักจะแนะนำให้ผู้ป่วยดำเนินการรักษาต่อเนื่องตลอดชีวิตเป็นโรคที่ต้องอาศัยการรักษาด้วยยาเป็นหลักเพื่อเข้าไปแก้ไข เรื่องของความไม่สมดุลในสมองให้กลับมาคงที่หากว่าไม่ร่วมมือทานยาไม่ครบโอกาสที่จะเกิดกลับเป็นซ้ำก็มีค่อนข้างสูงในโรคกลุ่มนี้
เหมือนที่บ้านจะช่วยด้วยการที่ว่าไม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวครับบางทีคนเป็นไบโพล่าเขาก็แค่ต้องการให้คนเข้าใจเขาเวลาโมโหก็ได้ระบายกับใครอย่างเงี้ยไอ้การได้ระบายมันช่วยได้เยอะถ้าลองได้มีคนระบายหรือว่าได้พูดมันออกไปมันก็สบายใจขึ้นเยอะ
การให้ความรู้กับผู้ป่วยและญาติเกี่ยวกับธรรมชาติของโรคนี้แล้วก็ต้องจริงๆเป็นโรคที่ถ้าร่วมมือในการรักษาอย่างสม่ำเสมอนั้นเป็นโรคที่เราสามารถจะควบคุมอาการให้เป็นปกติได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับแต่ก็ต้องอาศัยคนในครอบครัวที่จะพาตัวผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาซึ่งประโยชน์สูงสุดก็จะเกิดกับทุกคนที่อยู่ตรงนั้น